สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับ
ใช่
พอดีได้มีโอกาสมาสนามบางน้อยแล้วก็มาเจอคันนี้ครับ พี ซี เอ็กซ์ รถไฟฟ้าแต่บอกเลยว่าคันนี้วิ่งไม่ธรรมดา แรงอะ มาเจอกับพี่คนนี้เลยดีกว่าครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนิดนึงครับพี่
อ๋อตุ้ม Ten Speed ครับผม
ครับผม
ครับ
ยังไงถึงได้มีโปรเจกต์คันนี้ขึ้นมาครับพี่มายืนใกล้ๆรถหน่อยครับ
ครับอันนี้อันนี้เป็นแค่ลองทดสอบดูว่ามัน คือตอนนี้ body จริงๆอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นพวก body Forza แต
อ๋อจะเป็น body Forza
่ คือมันต้องมีการแปลงตัดต่อรถ ก็กลัวเดี๋ยวถ้ามันไม่จบโปรเจกต์ไงถ้าเอา Forza มามันคันละเป็นแสนนะครับแสนกว่าบาทก็เลย เอา body พี ซีเอ็กซ์
เอา body เล็กก่อนอ๋อนะครับ
มาลองก่อนใช่ใช่ครับใช่ครับ
รถไฟฟ้าคันนี้มัน มันเป็นยังไงพี่เรื่ององค์ประกอบภายในตัวเครื่องยนต์อย่างเงี้ยครับพี่
ก็ มันองค์ประกอบมัน จะไม่ยุ่งยากเหมือน รถที่เป็นเครื่องสันดาปเพราะว่า
ครับ
มันก็จะมีแค่ แบตเตอรี่
ครับเนี่ยนะพี่
แต่อันนี้ แต่นี้แบตมันจะใหญ่หน่อยนึงเพราะว่าสเปคสเปคมันเนี่ยคือมันสามารถวิ่งได้ไกลสองร้อย สองร้อยกิโลบวกอะครับ
สองร้อยกิโลบวกอันนี้คือใช้งาน
ถ้าเราถ้าจริงเรามาวิ่ง drag จริงๆอะเรา น้ำหนักมันเยอะไปหน่อยครับแต่น้ำหนักน้ำหนักแบตมันประมาณเจ็ดสิบกว่าโลครับ
ครับ อืมเฉพาะตัวแบตนะ
แต่ตอนนี้ ใช่กำลังทำแบตที่น้ำหนักแค่ประมาณสิบห้าโลยี่สิบโลไว้วิ่ง drag โดยเฉพาะ
แบตตัวนี้เราสั่งมาจากที่ไหนครับพี่
พวกเซลล์ข้างใน เราสั่งจากโรงงานแล้วเราก็เอามา มาแพ็คกันเองครับประมาณนั้น
ฮะ นอกจากตัวแบตแล้วในระบบการวางการวาง สายไฟ
ครับผม
ยังไงครับพี่ตรงนี้พี่
อันนี้ก็มอเตอร์ก็คือจะเป็นมอเตอร์ที่ hub เลยครับก็คือ เป็นล้อรถไปในตัว
ครับ โอ้ ครับ อ๋อจะเป็นมอเตอร์ไปในตัวด้วยเลย
ใช่ครับไม่ต้องมาใช้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่มอเตอร์ hub กลางที่ต้องเป็นโซ่หรือสายพานอันนี้จะ เป็นสไตล์ brushless คือ มันจะเหวี่ยงที่ล้อได้เลย
ครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้ก็คือตอนนี้เมื่อกี้พี่เขาไปวิ่งมา
ครับ
แล้วตอนนี้เอามาชาร์จ
ชาร์จใช่ครับใช่ครับ
ครับ แบตกี่แอมป์ครับถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขาว่าเป็นแอมป์ไหม
โอ้โหตอนนี้ อ่าตอนนี้แอมคร่าวๆคือเราไว้วิ่งไกลตอนนี้แอมของมันเยอะครับ
เยอะใช่ไหมพี่
คร่าวๆประมาณโอ้โห แปดสิบแอมป์ได้ครับ
เออคันนี้เป็นรถไฟฟ้าเดิมอยู่แล้วหรือว่าพี่เอามาแปลงต่อ
ต้องอ่ะคันนี้คือมันเป็นเอารถมาแปลงครับ
อ๋อเรามาแปลงรถจากเครื่องยนต์
ชะมันก็คือ พี ซี เอ็กซ์ แล้วเรามาแปลงใส่ชุด arm เพื่อรองรับล้อ แล้วก็แปลงฐานยึดแบตแล้วก็วางกล่อง control ให้เรียบร้อยแค่นั้น
เนี่ยตรงนี้นะพี่กล่อง control เนี่ย
ใช่ครับ
อืมแล้วตรงนี้คือพัดลมอะไรอะครับพี่
อ๋อมันเป็นเอาไว้ระบายลมจากกล่อง control ครับเพราะว่า มีระบบน้ำเลี้ยงกล่อง control เหมือนเหมือนหม้อน้ำทุกอย่างครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อ โอ้ยผมเจอรถนี้เข้าไปนี่ สุดยอดเลยอะ
ครับผม
แล้วความเร็วนี่ไม่ธรรมดามากครับเวลาเมื่อกี้ให้อาร์ม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ เห็นแล้วแบบตูดนี่เด้งเลยนะ
<laughs>
ตูดเด้งเลยอะ แปลงจากเครื่องยนต์จากรถน้ำมันเนี่ยนะพี่มาเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
เหรอ ใช้งบเยอะไหมพี่
ตอนนี้งบมันค่อนข้างสูงเพราะว่า อย่างตัวมอเตอร์ตัวแบตตัวกล่อง control คือ คร่าวๆ ถ้ารวมตัวรถด้วยก็น่าจะมีสองแสนกว่าบาท แต่ถ้ารอรออีกหน่อยนึง สามารถดีลกับโรงงานแล้วก็ soft เรื่องราคาแบต และอุปกรณ์ต่างๆได้ ก็น่าจะถูกกว่านี้เยอะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อ เป็นจำนวนมาอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ อ๋อ เราก็ถอดชุดชุดหลังเนี่ยคือเรารื้อออกหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับก็เอาชุดเครื่องแข้งออกหมดเลยแต่เดี๋ยว
นะครับ ครับ
พวกแบตเนี้ยมันจะมองไม่เห็นแล้วมันจะเป็น คืออยู่ในตัวรถหมดเพราะเราจะเอาไป จะตอนกำลังจะทำอ่า body Forza อีกคันนึงครับ
ครับแต่คันนี้เป้าหมายของพี่ก็คือจะทำเอามาวิ่ง drag
drag ด้วยขับเล่นได้ด้วยคือระยะทางวิ่งได้ไกลระยะสองร้อยกิโลขึ้นครับ
ขับเล่นได้ด้วย โอ้โห คือเห็นอารมณ์ feel ทีแรกแล้วผมอึ้งเลยอ่ะแบบโห อย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ยออกทีเด้งเลยอ่ะ นะครับ อ๋อก็ใช้ระบบ เนี่ยแปลงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะพี่
ใช่ครับ
โอ้ยแจ๋วอ่ะ ไม่แน่นะอีกหน่อยเขาก็มี มี drag ที่รถไฟฟ้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็พยายามเอาของเข้ามาเยอะแล้วทำให้มันเสร็จหลายๆคันแล้วก็ เอามาวิ่งเอามาวิ่งแบบว่า ให้บรรดาน้องๆขับคนละคันแล้วก็รถลูกค้าอะไรเงี้ยมีสักสี่ห้าคันแล้วมาวิ่ง แต่ว่า ตัวเลขให้มันอยู่สักสี่ร้อยเมตรสักสิบปลายๆสิบเอ็ดต้นๆอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้แต่เมื่อกี้สี่ร้อยเมตรจะร้อยแปดสิบแล้วนะ
มันไปซ้อมรัศมีมันวิ่งอยู่สิบเอ็ดสองอะครับ
อ๋อมาครับแต่เมื่อกี้ใน GoPro ของพี่เขาอะ มันก็ขึ้นสี่ร้อยเมตรขึ้นร้อยแปดสิบเอ่อตรงที่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนั่นมันกี่ระยะเท่าไหร่นะครับพี่
ก็พันเมตรครับ
พันเมตร โอ้โห เฟี้ยวเลยอะ คือถ้าถ้าจะคุยในเรื่องของการแปลง ก็คงจะยาวเหมือนกัน
ยาวยาวเยอะเยอะท่าน
ยาว เยอะนะครับทำเยอะ โอ้แต่วิ่งได้ขนาดนี้ก็แจ๋วเลยอะ แล้วตรงนี้มีสวิตช์อะไรบ้างครับพี่ ขออนุญาตนะครับ
อ่าสวิตช์เกียร์มีสามเกียร์
อ๋อมีสามเกียร์เหรอพี่
แต่ว่ามันก็คือเกียร์มันก็คือเอาไว้ ลด top speed เกียร์หนึ่งก็ความเร็วอาจจะอยู่ที่ ร้อยสี่สิบเกียร์สองร้อยแปดอ่าเกียร์สองร้อยหกสิบเกียร์สามก็ ประมาณเกือบเกือบสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีเกียร์แล้วอย่างนี้ เปลี่ยนเกียร์ยังไงพี่คือก็
อ๋อไม่ครับมันเป็นเอาไว้ตัด speed ตอนรอบท้ายครับ หนึ่งเกียร์เราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเกียร์อะไรมันอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์
มันเป็นเหมือนเป็น เป็นเหมือนโหมดครับโหมด
อ๋อ อืมพอเห็นอาร์มบอกว่าโอ้โหขนาด ช่วงสี่ร้อยนี่อันตรายเลยนะ ไว้ใจไม่ได้เลยนะมีโดนสวน <laughs> มีโดนสวน อ๋อก็คือพี่ทำตรงทำเกียร์ตรงนี้ขึ้นมาเป็นสวิตช์แล้วสวิตช์งี้ไอ้นี่เหมือนแฮนด์
ก็เป็นมันจะมาควบคู่กับอ่า
แฮนด์
ชุดมันเป็น ชุดคันเร่งที่แบบว่า เราก็จะมันจะมีมาให้เลย
ครับอันนี้ไปหาซื้อที่
ตอนนี้ ไทยเราต้องสั่งมาครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าปกติรถไฟฟ้าบ้านเราตอนนี้คือปัญหาก็คือ ถ้ารถใช้งานนะผมพูดถึงรถใช้งานก็คือแบตมันก็จะใหญ่อยู่แล้วปกติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ แต่พี่เขาเอามาทำให้มันวิ่งได้ขนาดนี้ แบตก้อนใหญ่ นี่ดูการเชื่อมสวิงอาร์ม ด้านล่างนะครับ body พี ซี เอ็กซ์ เลยเดี๋ยวจะเอา body Forza มาลงใหม่
ใช่ครับทำฟอร์ซ่าอยู่ตอนนี้
เอานะพี่โหขอบคุณมากเลยครับที่
ครับผม
เอารถ ที่แปลกๆมาให้เพื่อนๆ Stop Bike ได้ชมกันผมเห็นแล้วก็แบบโอ้โห
ได้เลยครับ
ทึ่งทึ่งทึ่ง วิ่งได้ขนาดนี้ทึ่งเลยอ่ะ อ๋อเครื่องเขายกออกแล้ว
ครับ
แล้วก็วางวางเครื่องตามที่พี่บอกไปเมื่อตอนต้นเนี่ยนะครับว่าวางลงไปเลย
ใช่ครับ ครับผม
แม่พี่แม่ เดี๋ยวจะวิ่งอีกไหมครับพี่
เดี๋ยวรออีกทีครับ
เดี๋ยวรออีกที
ครับผม
ใครจะรู้ว่ารถไฟฟ้าวิ่งได้ขนาดนี้ครับ โอเคเดี๋ยวลองไปดูวิ่ง กันอยู่เรื่อยๆครับเดี๋ยวลองถ่าย คอยติดตามคันนี้ดูให้ดีครับในโอกาสหน้านี่พอไปลงฟอร์ซ่าแล้วจะแรงขนาดไหน
โอ้ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ได้เห็น
สวัสดีครับผม
พี่ที่เขาทำรถไปแล้วได้คุยกันไปแล้วคราวนี้มาคุยกับตัวขี่บ้าง
ครับผม
อามเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับอาร์มครับ
สวัสดีครับ
ได้ลองขี่คันนี้แล้วเป็นไงครับ
มันไปแบบมันมาความรู้สึกเหมือนไม่แรงอะพี่แต่มันแรง
เออ แต่มันแรง
ใช่ มันไปนิ่มๆไปไม่ไม่มีเสียงอะ
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเลยเงียบ
แต่ว่า เห็นจังหวะ เดี๋ยว เห็นจังหวะที่ออกตัวไปเด้งเหมือนกันนะ
มันมันมัน มันมี top ของมันพี่คือมันล็อกไว้เกียร์หนึ่งเกียร์สองมันจะมีเกียร์
เหรอ เหรอ
คือเราหักไปมันจะเป็นเกียร์หนึ่งพอพอมันเปลี่ยนอัตโนมัติโดยการเปลี่ยนเกียร์สองมันจะเป็นระบบของมันนะพี่
เออ ครับ
มันมอเตอร์มันตัดปั๊บมันก็เป็นเกียร์สองก็เดินเลย
เออ แล้วความเร็วเมื่อกี้นอนขี่ไปด้วยนะโคตรโหดอ่ะ
มันนิ่มแล้วมันนิ่มพี่ไปนิ่งๆไม่มีอะไรเลย
เออ นะครับ
ไปแบบเฉยๆอะพี่แต่ความรู้สึกว่า หาที่มันเร็ว
ครับ
คือเงยหน้ามาก็รับลมเต็มๆอะพี่อะไรเงี้ย
มันดึงขนาดไหนเห็นบอกมันดึงด้วยใช่ไหม
เลเวลก็สิบนะไม่เต็มสิบอะ
เต็มเสือ
ก็เหมือนว่าเหมือนขี่บิ๊กไบค์ว่าเทียบกันถ้าออกตัวบิ๊กไบค์ดึงวืดอย่างงี้ไปเลย
เออ
คือนั่งอยู่
อารมณ์อารมณ์อย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ความเร็วร้อยเก้าสิบเจ็ด แม่จ้า
แล้วก็สิบแปดร้อยใน GoPro
ครับใน GoPro นะครับ
แต่วันนี้คือตั้งใจว่าตามหาสองร้อย
อ๋อ ตาสองร้อยอีก
ใช่ใช่
บทจริงๆคันนี้ครับ ตัวขี่ด้วยได้มาคุยกับตัวขี่ด้วยขอบคุณมากครับอาร์มครับขอบคุณครับ